ครับ
นะคือขณะนี้เนี่ยครับท่าน นะครับก็มีเรื่องของการไปจับกลุ่มผู้กระทำความผิดนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือว่าหมิ่นสถาบันเนี่ยท่านนะครับแล้วก็ที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมมากๆอย่างเช่นคุณหมอหยองเนี่ยนะฮะนะครับนะฮะแล้วก็สืบเนื่องแล้วก็มีตำรวจด้วยท่านหนึ่งนะฮะแล้วทีนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับนั่นก็คือสารวัตรเอี๊ยดนะฮะหรือว่าพันตำรวจตรีปากรมวารุณประภาเนี่ยครับท่านท่านมองเรื่องนี้เนี่ย มีความคิดเห็นยังไงบ้างฮะ
ครับ สำหรับ สองคนเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่สองคนนะ
มีคนหนึ่งอีกฮะ
อ่ามีคนแล้วก็เดี๋ยวจะมีใครตามอีกมาผมก็ไม่รู้นะอยู่ที่การสืบสวนสอบสวนนะนะ
เป็นเลขาเหมือนกันนะ ฮะ ครับท่าน ฮะ
สำหรับสองคนเนี่ย เอาแค่หมอหยองสั้นๆผมไม่รู้จักอะไรมากนะแต่ก็รู้จักเขาเรื่องราวอย่างนี้นะดูตามไลน์
ครับ ครับ อืม อืม
นะ ท่านนายกประยุทธ์นะ
ครับ
ก็ไปให้หมอหยองก็ถ่ายรูปนะในสถานที่ราชการ
ฮะ อืม
เลยนะ
ครับ
นั่งถ่ายรูปกอดกันเลยอย่างเงี้ย
อืม
อันในสถานที่อื่นนะอย่างเห็นมีรูปถ่ายกับท่านนายกสุยุทธ์ตอนขี่จักรยาน
อืม
อ่ะอย่างนั้นในที่สาธารณะยังไม่เป็นไรนะเพราะ
อืม
คนทั่วไปท่านนายกขอถ่ายรูปด้วย
อืม
ท่านนายกก็ต้องเกรงใจใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นหมอหยองหมอบ้าบออะไรต่างๆแล้วแต่นะจะเป็นใครก็แล้วแต่
ฮะ อืม อืม
ถ้าถ่ายก็ถ่ายแล้วมันก็ไปโชว์ถูกไหม
อืม
นั่นก็ไปว่าท่านไม่ได้แต่ในสถานที่ราชการต้องรู้ไอ้หมอหยองมันเป็นใคร
อืม
ไปถ่ายกับมัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงานราชการเลย
ใช่ไหม หรือหรือพลเอกอุดมเดชอดีตผบทบนะแล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเลยนะ
อืม ครับ
อยู่ในพิธีเลยนะ
อ๋อเหรอ
ตัวเองนั่งหน้านี่ด้านซ้ายหมอหยองหน้าด้านขวา
ครับ อืม
บรรดาในพลทั้งทั้งหลายไม่ไปให้ความสำคัญอะไรมันขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลย
ใช่ไหม นะ
ครับ
แล้วยังมีรูปอีก
มีรูปนายทหารเยอะเหมือนกันนะท่าน
ไอ้ ไอ้รูป ทั้งทหารทั้งตำรวจไอ้หมอหยองยืนไอ้ตำรวจระดับชั้นยศในพลนะ
อ่า
นั่งคุกเข่ายกมือไหว้มันนะไอ้พวกนี้โอ้โหแล้วบ้านเมืองจะเป็นยังไงเนี่ยนะ นะครับ
ครับ
นะเนี่ยมันมันแสบขนาดนี้มันสามารถหลอกคนขนาดนี้ได้นะ
อืม ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ผมเองไม่มันไม่มีโอกาสที่จะมาเจอหน้าผมเลย
ครับอืม
นะครับแต่นี่คนระดับนี้ไปเชื่อกันมันมันหมด
อืม
ไปให้เกียรติมันอย่างที่เมื่อกี้มันเป็นก็โอเคถูกจับกุมดำเนินคดีไป
ครับ
ในฐานะที่ ไปละเมิดเบื้องสูง
อ่าแอบอ้าง
ดี นะ
ละเมิดฮะ
นะดีซึ่งมันเคยมีคนอื่นทำมาก่อนหน้าแล้วนะ
อืม
เอาดำเนินคดีไปให้หมดเลยดี
อืมอืม
ส่วนพันตำรวจตรีปรากมวารุณประภาเนี่ย
ครับท่าน
มันไม่ใช่เพิ่งสมัยนี้
อ๋อ
นะครับ สมัยก่อนมันจบใหม่ๆเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยนะ
ฮะ
โอ้โห มันหนักมาก
แสดงว่าท่านก็สื่อประวัติแล้วรู้แล้ว
นะครับ นะ เคยโทรเข้าไปในวัง
อืมเป็นไงฮะท่าน
นะ ผมไม่อยากจะเอ่ยถึงมากมายนะ
อืมครับ
ในทางมิบังควร
อืมอืมอืม
นะ
ครับ
ในทางมิบังควรนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะให้มันเดินตามใช้สอยสมเด็จพระสังฆราชเลยนะมันก็ไปจุกจิกจุกจิกอย่างนั้นนะ
มากันก็ อ๋อ ครับ
สังฆราชท่านก็โอเค
ท่านก็มีเมตตาอยู่แล้วใครมากันก็
เมตตาปานีให้มันเดินตาม
ฮะ
ถือกระพายย่ามตาม
อืม
รับใช้ นะต่อหน้ามันก็โอ้ยรับใช้ท่าน
ครับครับ
พอหลังเลย
อืม
มันทำไมหรือเปล่า
ครับเป็นไงฮะท่าน
สั่งการในนามสังฆราชเลย
เอ้า
นะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นใช้หอไปนู่นใช้หอไปนี่
ครับ
ไอ้ผู้ที่รับคำสั่งเป็นในพลทั้งหลายอาปากค้างเลย
อืม
เฮ้ยไม่กล้า
อืม ถืออ้างว่าสมเด็จพระสังฆราชสั่งมา
สังฆราชสั่งจริง หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ยจะไม่ปฏิบัติ
แต่ว่าด้วยเห็นความใกล้ชิดกับ
เดี๋ยว เออไม่ปฏิบัติเดี๋ยวเจ็บตัว
พระสัง สังฆราช ฮะ
งั้นทำเกินดูดีดีกว่าก็ถูกไอ้ ไอ้เอียดเนี่ยหลอกให้ทำมันนู่นไอ้เอียดก็หลอกจนกระทั่งมันร่ำรวยน่ะมันแค่ร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกนั่นเอง
อืม ในสมัยนั้นใช่ไหม
เออนะ นะ นะแล้วก็ถึงขนาดปลอมลายเซ็นสังฆราชอย่างงู้นอย่างนี้อืมนะ
ขนาดนั้นนะ อืม
นะคนก็ไม่กล้าก็ทำตามเนี่ยตอนหลังความชั่วปรากฏนะ
อืม อืม
มาถึงยุคผมด้วยแต่ เรื่องเนี่ยสรุปแล้วก็ถูกไล่ออก
อืม
นะ
อืม
ถูกไล่ออกจากราชการไปมันก็ควรจะจบแค่นั้นแหละใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่ะพอมายุคคอสช
ครับ
บอกว่าคุณประวิตรสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
รับเข้ามารับราชการตำรวจอีก
เอ้านะฮะ
สมยศก็ต้องรับกลับเข้ามารับราชการตำรวจอีก
อืม
นะ แล้วไปใช้ให้มันทำอะไรป่ะ ไปร่วมสืบสวนสอบสวนคดีพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์เนี่ย
อืม
นะแล้วก็รู้ที่ที่พอจับกุมพงษ์พัฒน์เรื่องหมิ่นเบื้องสูง นะไปแอบอิงเบื้องสูงอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
โอ้โหของกลางมหาศาล
อืม
ถูกไหม
อืม
นั้นก็มีเก็บรวบรวมไปดำเนินคดีไปประมูลอย่างที่เห็นน่ะพอประมูลเขายึดนะแต่ก็มีข่าวอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ อืม
ว่าของเหล่านั้นเนี่ยไปอยู่ที่เอียดอีกตั้งเยอะ
อ๋อนะฮะ
นะ
ครับครับ
ไปอยู่ที่เอียดนี่อยู่ตั้งเยอะ
อืม
มันยักยอกไปยังไงมันแอบอ้างใครหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
อืม ครับ
นะจนกระทั่งเอาของดีๆไปแล้วมาเอาไปให้ใครมั่งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกป่ะ
อืม ครับ
มันเอาไปมันเอาไปคนเดียวเหรอ
อืม
มันต้องไปให้ผู้มีพระคุณมัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
ครับ อืม
อ่ะเอาไปถามว่าเอาแค่ประเด็นตรงนี้นะ คุณประยุทธ์ ที่เป็นนายก คุณประวิตร
ครับ
นะที่คุมตำรวจ
อืม
นะ ทั้งตอนนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ที่เป็นผบนะ
อืมครับท่าน
ต้องตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ในเรื่องนี้เลย
นะในเรื่องนี้เลยว่า
ครับ
ไอ้ สมบัติของพงษ์พัฒน์ทั้งหมดที่ยึดมามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อืม
ถูกไหม
อืม
นะ
อ่า
นี่มันชัดเจนเหลือเกินอ่ะถูกไหม
ครับ
มานั่งเฉยๆได้ยังไง
อืม
นะป่านนี้ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วว่าของกลางที่จากบ้านเอียดเนี่ยที่เป็นของพงษ์พัฒน์ด้วยนะในคดีนั้นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ตอนนี้ก็กำลังขยายผลอยู่เนี่ยฮะท่าน
ไหนนะ
กำลังขยายผลอยู่แต่ยังไม่มีการตั้งเป็นเฉพาะกิจเลย
ก็ขยายผล มันคนละเรื่องกันนี่ขยายผลก็สมมุติว่ามีของพันชิ้นคุณขยายแค่นี้เหรอคุณต้องตั้งมาไอ้พันกรรมการพันพันชิ้นเนี่ย
ครับ อืม ตรวจสอบเรื่องนี้โดยตรงเลยล่ะ
คุณมาจากไหน
ฮะ
คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดที่แล้วเนี่ยคุณไปทำอะไรมา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ถึงของหลุดมาขนาดนี้
อืม
ใช่ไหม
น่าคิดนะเรื่องนี้ครับ
ใช่ไหม ต้องทำ
อืม
เอาละที่นี้มาถึงเรื่องประเด็น การฆ่าตัวตาย
นั่นน่ะสิฮะท่าน
ตัวผมเป็น มาขนาดนี้ผมก็ไม่เชื่อนะ
อืม
ไม่เชื่อผมเห็นใน
ท่านก็ไม่เชื่อว่า
จะมีการฆ่าตัวตายหรอก
สารวัตรเอี๊ยดเนี่ยฆ่าตัวตายเอง
ไม่เชื่อนะแต่จับมันดี
ครับ อืม
บ้านเมืองจะได้สงบเรียบร้อย
อืม
ให้คนอย่างนี้เป็นภัยกับบ้านเมืองใช่ไหม
ครับ อืม
จับมันดีนะแต่ว่าการดำเนินคดีก็ต้องดำเนินการกันไปตามกระบวนการยุติธรรมถูกไหม
อืม อืมอืม
แล้วก็เราบ้านเรายึดกฎหมายเป็นหลักใช่ไหม
อืมอืม
ผมมองดูแล้วเนี่ยอย่างคนอย่างเอียดมันไม่ไม่ไม่ฆ่าตัวตายหรอก
อืมอืม
นะ นะมันมีวิธีหากินเอาตัวรอดกับมันไม่รู้เป็นยังไงนะ
อืม
นะขึ้นเหนือจมลงนรกไปแล้วมันก็กลับฟื้นขึ้นมาได้อีก
ท่านก็มองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเครียดจนถึงฆ่าตัวตาย
ใช่ไหม แล้วคุณดูดิ นักโทษที่ถูกประหารชีวิตมันมีการฆ่าคนตายแล้วกี่คนนะ
ฮะ อืม
ไม่ค่อยมีหรอก
ครับ
ไอ้นี่ยังไม่ทัน อ่า
ไปถึงไหนเลยฮะ
ไปถึงไหนเลยศาลยังไม่ได้พิพากษาด้วย
อืม
ใช่ไหมคดียังไม่ถึงศาลเลย ฆ่าตัวตายแล้วผมก็ไม่เชื่อนะ
อืม
แล้วก็ อย่างการที่อยู่ในความควบคุมของตำรวจที่ห้องขังเนี่ยนะ
อืม
ก่อนเข้าไปนะเขาต้องค้นตัวหมดแล้วไม่ให้มีอาวุธมีดอาวุธปืนไม่ให้มีเชือก
อืม
ไม่มีเสื้ออย่างนี้นะไปเพื่อผูกคอตายได้อะไรเขาค้นหมดไม่ให้เอาเข้า
ครับครับ อืม
นะ
อืม
ญาติเยี่ยมก่อนจะเยี่ยมก็ต้องค้นตัวญาติแล้วนั่งดูก็ต้องนั่งในที่นั่น
ในข่าวว่าใช้เสื้อที่ห้องคุมขังนี่ท่าน
เอ๊ะนั่นมันอยู่
อืม
ในการควบคุมของทหารแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ที่มณฑลทหารบก
สี่สิบเอ็ด
ที่ที่สิบเอ็ดใช่ไหมอยู่ในความควบคุมทหารนะยิ่งมันห้องมันยิ่งไม่มีทางที่จะฆ่าตัวตายไปได้อีก
ครับ อืม อ่า
นะแล้วสรุปแล้ว มีดก็เอาไปเข้าไปไม่ได้ปืนก็เอาเข้าไม่ได้เชือกก็เข้าไม่ได้
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วจะอะไรฆ่าตัวตายสรุปแล้วก็บอกเป็นข่าวก็บอกเอาเสื้อของมันนะ นะผูกคอฆ่าตัวตายมันก็เป็นไปไม่ได้อีกนะเพราะว่าเสื้อ
อืม ซึ่งก็ยังมีความเคลือบแคลงนะท่านเรื่องนี้ฮะ
เสื้อก็เป็นงบหลวงใช่ไหม ผมก็ว่าโกงกันมาส่วนหนึ่งแล้วแทนที่จะได้เสื้อดีๆก็ได้เสื้อถูกๆนะเสื้อไม่มีคุณภาพ
อืม อืม ครับ
นะ
เสื้อในห้องขังเนี่ย
นะแล้วก็ไอ้การผูกคอตายนะคนเราเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย ขาดอากาศแป๊บเดียวนะ
อืม
ตายแล้ว
แต่นี่ไปเสียชีวิตโรงพยาบาลนะท่าน
เออ มันจะมาล่อแร่ล่อแร่อะไรกันไปขนาดนั้น
อืม
ไม่ต้องให้ข่าวถึงขนาดนั้นหรอก
อืม
มันตายก็คือตายไหนไหน
อืม
ไหนไหนก็ไหนไหน
อืม
นะแต่สิ่งที่กำหนดหมายกำหนดไว้เนี่ยนะ
ครับ
ว่าการตายเนี่ยนะ นะ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ ตายโดยผิดธรรมชาติเนี่ยอย่างฆ่าขวดฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
นะงูกัด
อืม
อุบัติเหตุ
ครับ
มันผิดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ต้องมีการชันสูตรพลิกศพ
อืม
โดยตำรวจกับแพทย์ ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็นจากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่คือมียิงการต่อสู้กัน
ครับ
ใช่ไหม
อืม
หรือว่าอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน
อืม
นะ อย่างนี้อยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องมีการชันสูตรพลิกศพทีนี้ไม่ใช่ตำรวจกับแพทย์ละ
อืม
มีอัยการร่วมด้วย
อ๋อครับท่าน
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็แค่ฆ่าตัวตายเนี่ยนะ
ครับ
บุคคลที่พบเห็นนะ
อืม
จะต้องรีบแจ้ง
อืม
เจ้าพนักงานตำรวจแล้ว
อ่า
ว่ามีคนตายนะ
อืม
ต้องแจ้งถ้าไม่แจ้งมีความผิดนะ
ครับ
นะครับ
อืม
นะหรือว่ายิ่งในลักษณะยิ่งนี้อีกนะก็ต้องรีบให้ตำรวจอัยการ แพทย์
อืม
ชันสูตรพลิกศพ
ครับ
นะไปตรวจสอบทำส่วนทันที
ครับ
แล้วนี่ผมอ่านข่าวแล้วมันไม่ทันที
อืม
ตอนนี้มันชันสูตรพลิกศพกันยังก็ไม่รู้นะ
จริงๆจนวันที่เราอัดทำรายการเทปวันนี้ก็เลยมาสองสามวันนะท่านก็ยังนะ
อ่า ยังเหรอ
วันนี้ยังไม่ได้ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจยัง
อ่า เนี่ยแหละ เนี่ยมันก็เป็นประเด็น
ครับ
นะที่ผู้ที่มีหน้าที่ทำผิดกฎหมายทั้งนั้น
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจหน้าที่ก็ ต้องเอาละนะ ถ้าต้องการให้สุจริตต้องตั้งกรรมการขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ทำไมคุณอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานแล้วเนี่ยเจ้าพนักงานปล่อยปละละเลยไม่สนใจยังไงทำไมถึงมีคนฆ่าตัวตาย
อืมก็คือต้องมีการตั้งการสอบสวนล่ะอย่างนี้
เมื่อฆ่าตัวตาย ใช่ ฆ่าตัวตายแล้วทำไม ไม่ดำเนินการตามปวิทยา
อืม
นะแจ้งตำรวจตำรวจเขาจะได้เข้ามาชันสูตรพลิกศพอัยการมาแพทย์มาซึ่งมันเป็นกระบวนการที่มัน
ฮะ แล้วซึ่งก็มีข่าวลือด้วยนะท่านว่าหมอหยองเนี่ยก็เสียชีวิตเหมือนกันในโซเชียลมีเดียฮะแต่ก็มีการออกมาแก้ข่าวแล้วนะครับ
ครับ ครับก็เราก็ไง
ว่าหมอยังอยู่ ฮะ
คนพันตำรวจตรีปรากมวารุณภาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เพิ่งสมัยนี้สังฆราชท่านก็
ท่านก็มีเมตตาอยู่แล้วใครมากันก็
เมตตาปานีให้มันเดินตาม
ฮะ
ถือสะพายย่ามตาม ไอเอียดเนี่ยหลอก ไอ้ทำมนุนไอเอียดก็หลอกจนกระทั่งมันร่ำรวยถึงขนาดปลอมลายเซ็นสังฆราชถูกไล่ออกจากราชการไป มันก็ควรจะจบแค่นั้นแหละใช่ไหมอ่ะพอมายุคคอรช
ฮะ
คุณประวิตรสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
รับเข้ามารับราชการตำรวจอีกแล้วไปใช้สืบสวนสอบสวนคดีพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์เนี่ยมันยักยอกไปยังไงมันแอบอ้างใครหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ครับ
มันเอาไปมันเอาไปคนเดียวเหรอ
อืม
มันเอาไปให้ผู้มีพระคุณมัน
อืม
อย่างคนอย่างเอียดไม่ไม่ฆ่าตัวตายหรอก
อืม
นะมันมีวิธีหากินเอานะขึ้นเหนือจมนรกไปแล้วมันก็กลับฟื้นขึ้นมาได้ถ้ามันอยู่ในการควบคุมของทหารแล้ว
ครับ
ห้องมันยิ่งไม่มีทางที่จะฆ่าตัวตายไปได้อีกก็ต้องมีการชันสูตรพิเศษทีนี้ไม่ใช่ตำรวจกับแพทย์แล้ว มีอัยการร่วมด้วยทันที
ครับ
แล้วนี่ผมอ่านข่าวแล้วมันไม่ทันทีตอนนี้มันชันสูตรพลิกศพกันหรือยังครับพี่ผู้ที่มีหน้าที่ทำผิดกฎหมายทั้งนั้น